พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาเบิ่งความเคลื่อนไหวของราคามันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะพี่น้อง ได้ข่าวว่า เอ่อประเทศจีนเนาะแต่ก่อนประเทศจีนเป็นประเป็นประเทศที่ เปิดตลาดส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยเฮาอันดับหนึ่งเลยนะพี่น้อง ล่าสุดรัฐบาลจีนมีโครงการผลิตเอทานอลจากถ่านหินที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะคะ ซึ่งก็ส่งผลกระทบให้มันสำปะหลังของไทยเฮาเนี่ยราคาลดลงมานะ แต่ว่าตอนนี้ ประเทศไทยเฮาเนี่ย เพิ่นก็ได้ไปเปิดตลาดใหม่ ตามข่าวรายงานมาว่าไปเปิดตลาดใหม่อยู่ประเทศ ประเทศซาอุดีอาระเบียนะพี่น้องผลออกมากะ ราคาก็ยังคือเก่าอยู่พี่น้อง ตอนนี้ราคาประมาณหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เปอร์เซ็นต์แป้งสิบห้าเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้อง ถ้าเกิดว่าราคามันสำปะหลัง ราคาอยากได้สามบาทนั่นต้องมีเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่ที่สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกชุก หัวมันอ่อนบ่มีผู้ใดได้เปอร์เซ็นต์แป้งหรอกค่ะพี่น้องคะ แล้วที่นี่ ประเทศจีนมีโครงการผลิตเอทานอลจากถ่านหิน ที่ผลิตที่สุด ที่ผลิตใหญ่ที่สุดในโลกว่าซั่นว่า ก็เลยทำให้ ชาวไร่มันสำปะหลังของเฮาก็มีผลกระทบเนาะเพราะว่าประเทศจีนมันเขาเป็นประเทศที่ รับซื้อมันสำปะหลังของประเทศไทยเฮาอันดับหนึ่งเลยทีเดียว ตั้งแต่ก่อนน่ะ เมื่อสองสามปีที่ผ่านมาราคามันสำปะหลังของเฮาเนี่ยสาม สามบาทถึงสี่บาทต่อกิโลกรัม อันนี้คือมันสด ก็ถือว่า เป็นราคาที่ สุดยอดเลยทีเดียวนะคะ เป็นราคาที่บ่เคยได้มาก่อน แต่ก็ได้ไปแล้ว แต่ว่าณปัจจุบันนี้ราคาตกต่ำฮวบฮาบเลย เพราะว่า อาจจะมีผลกระทบเกี่ยวกับการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน แล้วที่นี่กัมพูชากับประเทศไทยเฮาเนี่ยมีผลกระทบต่อกันก็เลย ปิดการนำเข้าจากประเทศกัมพูชา แต่ก็ยังไหลเข้ามาอยู่ในในส่วนอื่นๆ นะคะ เพิ่นปิดด่านในในส่วนที่ อยู่ชายแดน อยู่ไกลๆชายแดนเพิ่นปิดด่านแล้วที่นี่เพิ่นก็ไปนำเข้ามาจาก ด่านอื่น ซึ่งก็ยังรับซื้อของประเทศเขมรคือเก่าประเทศไทยเฮาจะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเสรี จะโทษรัฐบาลบ่ได้แล้วก็มีมีมีกำหนดกฎเกณฑ์ เป็นประเทศเสรีเฮาบ่สามารถที่จะหยุดการซื้อของประเทศอื่นได้ เพราะว่ามันมีกำหนดว่า ประเทศเสรีเสรีคืออาเซียนเนาะเปิดอาเซียนก็คือ ทำให้อาเซียนของเฮาเนี่ย ไปมาหาสู่กันได้ทุกทุกประเทศเลยบัดทีนี้ ซื้อของกับไปนำกันซื้อของกับแลกเปลี่ยนสินค้ากันคือช่องอานมากับประเทศไทยเฮานี่แหละ ค้าขายร่วมกัน อืม เอาไปเอามา มาค้าขายร่วมกันช่องอานมานี่ก็ถือ เอ่อ เขาเอา มาค้าขายอยู่ประเทศไทยเฮาก็เลยมาอยู่ประเทศไทยเฮาเลยก็ถือว่าเป็นของเจ้าของบัดทีนี้ ก็เลยทำให้คนไทยเฮาเจ็บใจบ่ต่างกันค่ะพี่น้อง มันสำปะหลังของเฮานี่คือกัน ราคามันสำปะหลังเฮา ราคาซ้ำเนี่ย ไปต่อก็สิบ่ได้แล้ว เพราะว่ามีการนำเข้าของประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านก็มีแต่ประเทศกัมพูชานี่แหละค่ะพี่น้องคะ กัมพูชาอย่างเดียวเลยที่ประเทศไทยเฮารับซื้อ แต่ก่อน พอรับซื้อของกัมพูชามา เฮาก็ไปขายต่อที่ ประเทศจีนได้บัดทีนี้มันเป็นมันเป็นสินค้าหมุนเวียนเนาะผู้รับซื้อมาจากประเทศกัมพูชาก็ซื้อมา ไทยเฮาก็เอาไปขายให้ สะอ่าพวก ซาอุดิอาระเบียบัดทีนี้มันก็เลยเฮ็ดให้สินค้า แปรปรวนผันผวน ราคามันสำปะหลังของเฮาราคามันสำปะหลังของเฮาณปัจจุบันนี้หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะคะ บางพื้นที่ติดป้ายอยู่สามบาท แต่ว่าไปขายจริงๆเราได้บาทกว่าแค่นั้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเขา ต้องวัดความ ความมีแป้ง มีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงก็ได้ราคา ถ้าบ่มีเปอร์เซ็นต์แป้งก็บ่ได้ราคาหรอกพี่น้อง เอาโอเคค่ะพี่น้องคะจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยนำข่าวสารดีๆเกี่ยวกับราคามันสำปะหลังแต่ละวันมาให้รับชมกัน คลิปหน้าพอกันใหม่นะ สวัสดีนะคะ